อะค่ะที่ทำเป็นรูปดอกไม้
ถ้านั้นอาจจะต้องใช้ใบตอง
ใบไม้
ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง กาลเวลาสีดาเปลี่ยนไป ยังไงยังไงเว้ยเว้ยอืมอืมถามอะไรที่ไรก็ไม่ตอบ ชอบไม่ชอบตอบมากันแล้วกัน จะกินอะไรไม่ยอมชีวัน ไม่เอาสักอันโน่นนี่ไม่ดี สีดากลับบ้านก็ดึก กลับมาทำคึกตอบแชททั้งคืน เวลาหลับก็ดันมาตื่นดูซีรีส์ทั้งคืน ไม่ฮือไม่อือ พอเช้าสีดาลุกไม่ไหว ยังไงยังไงไม่ลืมตาดู ตื่นเถิดสีดาชมตรู่ไม่ลงไม่รู้เที่ยงนี้จะกินอะไร
มาด้วยกันเหรอคะ มา มาด้วยกันสองบวกหนึ่งไปเลย
พระ ตั้งตัวยืนตรง ตอบงงงคีรี
ค่ะเรียบร้อยค่ะ สแกนด้วย
ใกล้ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่าวัดค่ะ เนี่ยทำมาจากข้าวแห้งนะคะอันนี้ลดไฟป่าค่ะ
อ๋อ
ลดการเกิดไฟป่า
ก็ยังมีอ่ะต้นต้นลังสมัยนี้
ต้นรังใช่ เดี๋ยวกำลังส่งเสริมการปลูก
เคยเรียนแต่ว่าไม่เคยเห็น
ถ้าด
เพราะว่ามันเป็นีแบบเหมือนโบราณมากที่เพาะมาเด็ก
ถ้า จริงๆแล้วไม่กลิ่นหอมด้วยนะเนี่ย เนี่ยมันเงา
ๆกล้วยใบอ่า
ถ้าถ้าใช้แล้วดีก็จะส่งเสริมการปลูกนะ ให้ทำ
อืม
เพาะพันธุ์ เราจะได้ มีต้นไม้ดึงความชื้นจากอากาศเนาะฝนจะได้ตก
แต่อันนี้มันจะไอใบหมากมันจะ work กว่ามันเหมือนกับว่ามัน
ตัวนี้มันทำมาจากกับ
แนบเนียนกว่า
เยื่อกล้วยเลยค่ะ เราเอากาบกล้วยเอาเนี่ยเอากาบในบานมากรีดเนาะที่เหลือก็ไปต้มเยื่อ แล้วก็ทำเป็นกระดาษขึ้นมาเหมือนกระดาษสาเนาะ อ่าอันนี้อบนะ
มันเอาไปอบได้เลยเหรอะคะ
ไฟอบเลยค่ะอบในเตาอบเลย
ถ่ายไปให้วุ้นสวยบายขนมบายมอนหน่อยดิ
ใช่ น่านะคะ สั่งได้
เออ มันขายมันขายของแบบเนี้ย
ถ้วยเราขายเป็นร้อยละเออ
อาจจะไม่เพราะว่าน้ำมอนขายเป็นดอกไม้
อ่า
แล้วมันเป็นถ้วยแบบเนี้ยมันอาจจะแบบ ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเข้ากับดอกไม้
ค่ะ เออ ถ้าเป็นดอกไม้ก็ใส่ซิลิก้าเจลข้างล่าง ก็จะสวยเลย
เขาขายพวกวุ้นพวกขนมที่เป็นดอกไม้อะค่ะที่ทำเป็นรูปดอกไม้
อ๋อค่ะ ถ้านั้นอาจจะต้องใช้ใบตอง
เป็นใบไม้มันก็ ขนมไทย
ขนมไทย
ขนมฝรั่งอบได้ขนมไทยก็น่าจะได้
ขนมไทยตะโก้ค่ะหยอดลงไปนะคะ เดี๋ยวลงไปใส่ถ้วยใบตองแบบนั้นนะคะ
อันนี้ที่เป็นช่วย
นี่ถ้วยกาบกล้วยอันนั้นถ้วยใบตอง
เครื่องนี้เรามีขายที่นี่ไหมครับ
มีครับมีครับ
ใบนี้เป็นทองกวาว
อ๋อที่นี่เลย
จะเป็นครับผมจะเป็นรุ่นสามกับรุ่นสองก็ทั้งสองรุ่นตัวเดียว
เพราะปีก่อนนั้นปีก่อนผมเคยมาแล้วผมสนสน
สั่งจองเครื่องในงานลดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
สน สนใจอยู่
ครับผม
แล้วแล้ว
หรือไปอบรมก็ลดด้วยนะคะ
เออเออ แล้วเครื่องประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยห้าหมื่นห้าครับ
แล้ว
เนี่ยยังไม่รวมลดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คือราคาเต็ม
มาเรียนการทำกาบกล้วย
อ่าฮะ
แต่ช่วงในงานอาจารย์ท่านลดให้สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ทำกระดาษ
แล้ว
พิมพ์พิมพ์มันสามารถเปลี่ยนได้หลากหลาย
อะไรนะครับ
พิมพ์เปลี่ยนได้ตลอดครับมีทั้งหมดสิบสี่ถึงสิบห้าพิมพ์ประมาณเนี้ยครับสามารถเปลี่ยนในตัวเดียวได้
อ๋อ แล้วที่นี่ดูแล service ประมาณให้สักกี่เดือนกี่วันถ้ามันมีถ้ามันเกิดขัดข้องอย่างเงี้ย
ก็ผมให้ปีเลยครับถ้าจะเสียส่งกลับมา
โอเค
ส่วนใหญ่จะเป็นระบบไฟนะครับแต่ว่าห้ามแก้อะไรของผมนะครับ
อ่าอ่า
อ่าส่งกลับมาแล้วผมดูแลให้ครับ
น้ำตัว
แต่ว่าเรื่องค่าอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการส่งค่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ค่าแรง
ไม่เป็นไรผมคนนครปฐมมาวิ่งมาได้
ได้ครับอย่างนั้นได้เลย
เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำร้านขนมอะมันน่าจะเหมาะกับเรา
ครับผม มันมีหลากหลายพิมพ์ครับ
เรากำลังจะแตก
เออ
ไม่ยุ่งยากครับ เตรียมวัตถุดิบไม่ยุ่งยาก เตรียมวัตถุดิบไม่ยุ่งยาก
อ่าฮะ
ใช้เวลาไม่นาน แต่ตอนนี้ใช้ประมาณนาทีครึ่ง
ซ้อนกันสามชั้นเนาะ
มาแรง
ซ้อนกันสามสามใบใช่ไหม
ของผมใช้ สี่ชั้นครับ
สี่ชั้นใช่ไหม
ใช่ครับก็จะได้ความแข็งแรงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเพิ่มอีกก็ได้ครับเพิ่มอีกก็ได้
ความแข็งแรง ทีนี้อันนี้คือสี่ชั้นป่ะ
ใช่ครับ
สี่ใบอะเนาะ
สี่ใบครับ
สี่ใบนะ
ใบกล้วยใบกล้วยเราเนี่ยนะ
ใบกล้วยเราอะนะเขียวเขียวเขียวไหม
ใช่ครับ ใช่เขียวๆแบบนี้เลยครับ
นั่นนั่นนั่นนะ
แบบนี้เลยครับ
อย่างเงี้ยสี่ใบเนาะ
ใช่ครับ ก็วางสลับลายกันหน่อยนิดนึงครับ
เดี๋ยววางให้ดูหน่อยได้ไหม
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยเจ๋งอ่ะ
นี่งานง่ายนะคะเพราะน้อง
เขาทำจานใบตองแห้งเก็บไว้ใช้ได้ เจ๋งมาก
ตองสดใบตองแห้งได้หมดแต่ใบตองสดดีกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เพราะว่ามันจะหอมมีหลายไซส์ค่ะเลือกแม่พิมพ์ได้
ได้ฮะ
อ่ะซ้อนซ้อนให้ดูอีกสักชุดหนึ่ง
ขอดูหน่อยนะคะ
น้องมาซ้อนซ้อนหน้ากล้องเลย
ก็คือเราเราวางอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออก็คือ วางวางอันนี้ชั้นและอันนี้นะวางเอาด้านขาวขึ้น
ครับผมแล้วก็วาง
อ่า แล้วก็วางสอง
ไขว้ไปเลยครับ
ขวางลายครับขวางลายกันครับ
ใช่ครับขวางลายไป
ขวางลายกัน
อ๋อต้องวางขวางลายอ่าสาม
ลายกันไป
แล้วก็วางขวางอ๋อเพื่อให้มันแข็งแรง
ใช่ครับให้มันคล้ายๆกับสานกันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค โอเคสี่ใบ
แล้วเราก็วาง
แล้วก็
เนี่ยครับขนมอย่างเงี้ยเอาเข้าเตาอบเลยครับ อันนั้นเอาเข้าเตาอบเลย
อ่า
มันจะมีบล็อกเล็กบล็อกใหญ่
อ๋อเราเปลี่ยนบล็อกได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นหัวบนหัวล่างนะครับก็จะได้รูปแบบ
อย่างนี้ต้องหันมาใช้อย่างนี้แล้ว
ใช่มัน
มันไม่เป็นพิษกับธรรมชาติ
จริง
หอมด้วยน่ากิน
แต่แต่
แม่พิมพ์มีหลากหลายนะคะสี่เหลี่ยมกลม ถาดถ้วยมีหมดค่ะ
แม่พิมพ์มีมีอันนี้เขาเรียกเขาเรียกนะสี่เหลี่ยม
อันนี้ ด้วย
สี่เหลี่ยม
ค่ะ การขึ้นรูปอ่ะจะอันนี้พอดีอัดด้วยน้ำก็เลยยังไม่ค่อยขึ้น
อันนี้อันนี้กลมใช่ไหมฮะอันนี้เขาเรียกกลม
โต เป็นจานค่ะนั้น แล้วก็เป็นถ้วย
แล้วก็เป็นถ้วยขนมเมื่อกี้เห็นอาจารย์
ถ้วย ถ้วยขนมใช่แล้ว
เออ
เราต้องใช้กี่ชั้นนะคะ
ใช่ครับ
ต่อเป็นอันนี้ใบหนึ่งอะ
ชมก่อนนะคะ
ตอนนี้ผมใช้สี่ชั้นครับ
ใช้สี่ชั้นเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คือไงอาจารย์
อันนี้ปาล์มครับ
ปาล์ม ใบใบใบปาล์ม
แล้วมันเปลืองไฟไหมคะ
กาบปาล์มครับ ที่มันร่วงไม่ไม่ใช่ปาล์มน้ำมันนะครับไม่ใช่ปาล์มน้ำมันนะ
อ่าใช้ไฟชั่วโมงละหกบาทครับประมาณนี้
ปาล์ม
ปาล์มระดับปาล์มหางรอกปาล์มอะไร
ชั่วโมงละหกบาท
ใช่ครับ
ต้นใหญ่
เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
อ๋อ
เพราะว่ากว่าจะได้กระทงใบหนึ่งนี่ใช้กี่นาที
ใช้ประมาณหนึ่งนาทีครับ
หนึ่งนาที หนึ่งนาที ชั่วโมงหกสิบนาที หกสิบใบหก หกสิบใบหกบาท
ถ้าเป็นกาบกล้วยสามสิบวินะคะ
สิบใบหกบาท สิบใบหนึ่งบาท
ถ้าเป็นกาบกล้วยแบบนี้สามสิบวินาทีนะคะ มีสอนทำนะคะ เอาโบชัวไปนะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้กับกล้วยสามสิบวิ
มาเรียนก่อนนะคะ
อย่างอันนี้เขาเรียกอะไรใบตองเนาะ
ทำดอกเครื่องในการอบรมก็ลดสิบเปอร์เซ็นต์กัน
ใช่ครับ
กินกินดี
เครื่องหัวเดียวสามสิบบาท
กินเหมือนเผือกเผือกปิ้งเลยนะ
<laughs>
ที่แม่พิมพ์ขนาด
หอมจากใบตองนี่เอง
สองลึกสามเซน ขนาด ขนาดนี้ค่ะ
ครับ
มีกาบกล้วยกาบหมาก
ร้อนไหมเดี๋ยวจับดูแล้วร้อนไหม
ร้อนนิดนึงครับ
ร้อนนิดนึงจับได้ว่าร้อนจริงข้างหน้าร้อนไหม
ให้น้ำหนักขวดประมาณห้าสิบ
ได้
ข้างหน้าจับได้ว่าร้อน
เมื่อมาสวยงามเก็บได้เป็นเดือนนะคะ
ร้อนครับ
ตัว
เก็บในถุง
ตัวอะไรเรียกตัวตัวฮีตเตอร์หรือตัวเบ้านี่
ใช้แล้วทิ้งเลยค่ะ
ใช้ใช้ระบบอะไรคนลวดอัด
ครับ
ออกแบบแบบคนลวดเหรอ
ได้เลยค่ะ
รวด รอบ
ก็จะได้ลดการ
ออกแบบแบบเหมือนเตาไฟฟ้าหรือออกแบบเป็นเตารีดแบบเตารีด
ช้อนออกมาเปลี่ยนด้วยได้ด้วยแม่พิมพ์ค่ะ
ได้แล้ว ขอบคุณครับ
เปลี่ยนแม่พิมพ์ได้หมดนะคะ
ปี ปีที่แล้วก็มาแต่ว่า ไม่ได้ตัดคลิป
ชุดของปีที่แล้วสวยมาก ทรัพย์สินทางปัญญา
ก็เลยไม่อยาก
อาจารย์เก่งมาก
ตัดอ้อย
อืมอืม
วันนี้ผ้าฝ้ายกำลังมาแรง
อืม
สวยจัง
นี่จากดินมันปูเหรอ คืออะไรอ่ะ อันนี้สิ่งผ้าทอมือสีย้อมธรรมชาติ อันนี้สีแบบ สีแบบ earth tone นะเศษวัสดุสีใบย้อมมูลควาย
สีสวยตัดเป็นเสื้อคลุม
สีเออจากการย้อนดินตัดควาย ช็อตเครื่องดื่มข้าวหอมมะลิแดงคืออะไร ช็อตเครื่องดื่มคืออะไรเรา อันนี้เป็นขวดขวดนี่คืออะไรครับ
อ่าอันนี้เป็นข้าวหอมมะลิแดงครับซึ่งยังไม่ได้สกัดนะครับ
ครับ ยังไม่ได้สกัด
ใช่แล้วก็เราจะเอาข้าวหอมมะลิแดงเนี่ยไปต้ม
ไปต้ม
ไปต้มใช่ครับไปต้มแล้วก็อ่าแต่ว่าจะต้มด้วยอุณหภูมิต่ำนะครับ
ครับ
เพื่อรักษาระดับอ่าสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
ที่อยู่ในข้าวเพราะพวกนี้มันจะมีผลในเรื่องของอ่าการลดการระบมของกล้ามเนื้อพวกนี้ครับ
ครับ ครับ
อ่าหลังจากนั้นพอต้มเสร็จเราก็จะเอาไปปั่นให้มันละเอียด
ครับ
แล้วก็ไปแยก
ครับ
แยกโดยใช้กรองสแตนเลสก่อนแล้วก็แยกโดยใช้ผ้าขาวบางมันก็จะได้เฉพาะน้ำ น้ำกับเนื้อออกมาแล้วกากพวกนี้เราก็จะทิ้ง
ครับ
แล้วก็เอาน้ำตัวนั้นมาทำเป็นสูตร
อืม
ใส่พวกน้ำตาลฟรุกโตสที่อาจจะให้ความหวาน
อือฮึ
ขึ้นมานิดนึงนะครับ
อือฮึ
เพื่อช่วยเรื่องของอ่ามันจะมีสารพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนอะไรพวกนี้ครับให้พลังงานซึ่งซึ่งตัวนี้มันก็จะเหมาะกับคนที่ออกกำลังกาย อ่าหรือในนักกีฬาที่ที่ออกกำลังกายอย่างหนักหรืออ่าการฝึกซ้อมอะไรพวกนี้ครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ลองลองลองทานแบบนี้
ทำขายยังคะ
ยังครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์
สงสัยจะเป็นลูกค้าแล้วนะ
ซึ่งกำลัง
<laughs> อร่อยถูกใจ
อันนี้ที่ใส่ไว้หนึ่งขวดนี่คืออะไรหนึ่งช็อตพอดี
<laughs> จะ อ่าใช่ก็คือหนึ่งอ่าตามเนี้ยครับหกสิบมิลลิลิตรนะครับประมาณนี้ครับ
อ๋อมันจะหนึ่งช็อตมันเท่ากับ
ใช่ประมาณนี้มันได้พลังงาน ประมาณหกสิบเจ็ด
อ๋อ อ่ะ
กินแทนข้าวได้เลย
แคลอรี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันดูสีหน่อย
<laughs> ดูสีก่อนี
ดูส
ก็เหมือนเหมือน ลักษณะเหมือนข้าวกล้องเลยครับ
นี่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหมคะ
อันนี้ใส่ครับใส่ใส่ใส่เพื่อเพิ่มใช่ครับ
ฟรุกโตส
นวลนวลดี
<laughs>
นุ่มนุ่มดีนะ
อ่ะมาดูสีกัน
อ่า
สีออกอะไรเขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ยสีน้ำตาลขุ่นๆจางๆเนาะ
มันสีเหมือนข้าวกล้องอะครับข้าวกล้องน้ำหนัก
อืม
ลองชิมดูก่อน
อร่อย กินแล้วอิ่มท้องอะพี่สำหรับคนอยากลด
อ่าเพราะฉะนั้นนักกีฬาบางทีกินข้าวปุ๊บการการย่อยอะไรพวกเนี้ยมันมันทำได้ลำบากไอ้พวกนี้มันก็สามารถที่จะ
ลด กินตอนเย็นนะคะ
อ่าดูดซึมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะกินก่อนออกกำลังกายหรือหลังจากออกกำลังกายแล้วก็มากินอะไรพวกเนี้ย
กินเสร็จแล้วนอนเลย ใช่ค่ะ
มันก็จะช่วย
อืม
ซึ่งว่าอาจารย์ทำเรียบร้อยแล้วทำขายออก
อ๋อ
ยัง
จำหน่าย
อันนี้คือเป็นเป็นโปรเจกต์
ยังครับยังครับเป็นใช่อันนี้คืออ่าทำในงานวิจัยแล้วว่าโอเคมัน
นำร่อง
อ่า
มันส่งผลแต่ว่า
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องปรับปรุงสูตรเพราะว่า
จะได้ไปซื้อค่ะเนี่ยชอบชอบชอบ
<laughs> อันนี้ของคณะวิชาการกีฬาครับ
ครับผมวิศว
มเกษตรครับ
อ๋อ
โอเค
โอกาสที่จะออกโปรเจกต์
เดี๋ยวมีครับมีครับในอนาคตครับเดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีผลิตภัณฑ์มาสร้างขาย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมาดูอีก
<laughs> ปีหน้าก็
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ยังยังครับเราเราเอามาโชว์ไว้ก่อนครับ
<laughs> โอเค โอเคขอบคุณครับ
แต่เรากินเราก็ชอบนะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวที่นี้ก็ได้ครับ
ค่ะ
จะกินอะไรไม่ยากชีวันไม่เอาสักอันโน่นนี่ไม่ดี สีดาลำบากก็ตื่นกลับมาทั้งคืนตอบแชททั้งคืนเวลาหลับก็ดันมาตื่นดูซีรีส์ทั้งคืนไม่ฮือไม่อือ